สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดไลค์โพสต์หรือว่ายอดถูกใจโพสต์ของ Facebook นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี่ผมแปะเพื่อนได้เลยนะผมเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างด้วยสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมไปคลิกเข้าไปได้เลยนะ กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะผมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะผมเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะเลือกในส่วนของ Facebook ได้เลยนะเลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของถูกใจโพสตรงนี้ได้เลยนะบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมในส่วนของคำอธิบายอย่าลืมอ่านกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนไปในส่วนของลิงก์ได้เลยนะผมไป copy ลิงก์โพสต์เพื่อนจะเพิ่มยอดถูกใจยอดไลค์ได้เลยนะ เอาเป็นโพสต์นี้นะผมก็กดปุ่มแชร์ตรงนี้นะผมจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่เนี่ย กดวางลิงก์ได้เลยนะผม ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยไลค์เลยแล้วกันนะผมตอนนี้ยอดไลค์ผมอยู่ที่เจ็ดไลค์เองเท่านั้นนะแล้วกดสั่งซื้อได้เลย ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ยอดไลค์ของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะผมระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยแล้วกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้ก็จะเป็นวันที่เลขรหัสออเดอร์บอกอยู่ตรงนี้เลยนะอะไรละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ตรงนี้นะผมด้านขวาตรงนี้ก็เป็นสถานะนะผมได้เสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะในส่วนของเมนูบริการนะผมจะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเรานะผมเพื่อสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผม เอาก่อนเมนูแนะนำเพื่อนนะผมมาที่เมนูเติมเงินกันก่อนเลยนะผมคลิกเข้าไปตรงนี้นะผม อาจจะมีสี่ช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet ซองอ่องเปา Wallet หรือว่า Crypto Currency นะผม ในส่วนของขอยกตัวอย่างเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมเดี๋ยวเราก็กดจ่ายได้เลยนะ ขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะอันในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะผมถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะถือว่าสุดยอดมากๆเลยเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วสามารถหารายได้เสริมกันได้อีกนะ ในส่วนของเมนูรับของขวัญเนาะเพื่อนๆสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้ที่เมนูนี้ได้เลยนะผมก็สามารถกดวางลิงก์ใส่จำนวนที่ต้องการต้องการนะผมแล้วกดรับของขวัญได้เลยนะ ก็จะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆเลยนะก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลย เพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์สามารถหาในส่วนของ ยอดวิวฟรีๆได้อีกนะ ในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะผม แล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลยนะหรือว่าจะติดต่อผ่านช่องทางไลน์ตรงนี้ก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปเป็น คิว อาร์ code ให้เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของ Facebook เพิ่มยอดไลค์ยอดถูกใจน่าจะเพิ่มมาแล้วต้องไปเช็คดูก่อนนะ ตอนนี้เจ็ดไลค์กด refresh ดูเลยนะ ยังไม่เพิ่มนะอาจจะต้องรอสักพักนึงนะผมพอเว็บไซต์เขา run ตามคิวให้กับเรานะผมเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะผมถ้าเกิดยอดไลค์ยอดถูกใจของเรายังเพิ่มขึ้นมาไม่ครบนะผมก็รอสักพักนึงนะแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อนๆตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดไลค์ยอดถูกใจของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดไลค์ยอดถูกใจของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมก็ไม่นานมากนะผมยอดไลค์ยอดถูกใจก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมก็รอไม่ถึงห้านาทีเลยนะ ในส่วนสุดท้ายต้องขอฝากเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ให้เพื่อนๆได้ด้วยนะผมเมื่อสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ